สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้อาจารย์เทรดข่าว ซี พี ไอ นะครับ ในกราฟทองนะครับผม เวลาที่อาจารย์เขาเทรดข่าวนะครับ เขาจะตั้ง buy stop กับ sell stop ไว้นะครับ จังหวะนี้เขาก็ซื้อขึ้นไปเป็นจำนวน ห้าสิบ หลอตนะครับ ก็บวกมาประมาณเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้ง buy stop sell stop ของอาจารย์กันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ มีข่าว ซี พี ไอ ช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที หรือว่าช่วง New York Session นะครับผม อันนี้ผมก็กรอมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วนะครับผม สองห้าหกหก นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากราฟนะครับ time frame สามสิบ นาทีนะครับ ยัง sideway นะครับ เดี๋ยวเรากรอไปที่ก่อนข่าวออกนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก่อนข่าวออกจะเห็นว่ากราฟอยู่อย่างนี้นะครับ อาจารย์จะทำการตั้ง buy stop นะครับ ไว้ที่โซนนี้ครับ แล้วก็ sell stop ที่โซนนี้นะครับ อันนี้จุดเข้าเขาอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งจุดสามหนึ่ง ก็คือข้างบนนี้เลยนะครับ นี่ครับ อาจารย์เขาจะตั้ง buy stop ไว้ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ sell stop ตรงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงข่าวจะมี volume เข้ามาเยอะนะครับ ทำให้ spread กว้างขึ้นนะครับ ถ้าเราตั้ง buy stop ไว้ที่โซนนี้ ถ้าโดน spread ก็อาจจะโดนกระชากขึ้นไปจุดเข้าเป็นจุดนี้แทนนะครับผม ก็เลยได้ออเดอร์ที่ข้างบนนี้ แล้วพอเขากระชากมา หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ ก็ปิดทำกำไรไปนะครับผม ประมาณ สามร้อย จุดนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ อาจารย์เขาจะลด position ลงนะครับ จากปกติเขาจะใส่ร้อยหลอตใช่ไหมครับ อันนี้เขาจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบ หลอต บางครั้งเขาจะเหลือ ยี่สิบห้า หลอตนะครับ เพราะว่าเทรดข่าวจะมีความเสี่ยงสูงนะครับผม ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็ไม่แนะนำนะครับ อาจจะรอให้ข่าวเล่นกันจนจบแท่งก่อนนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ ก็สำหรับการเล่นข่าวของอาจารย์นะครับ เขาก็จะตั้งแค่ buy stop กับ sell stop นะครับ ใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ แต่ช่วงหลังๆเขาไม่ค่อยเล่นข่าวแล้วนะครับ หรือว่าถ้าจะเล่นเขาก็จะลด position ลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ